How to ประกอบสายพานลำเลียง
Unbox สายพานลำเลียง หนึ่ง สายพานลำเลียง สอง ขาตั้ง สาม ไกด์ประคอง สี่ สายไฟ เอ ซี Power ห้า ประแจหกเหลี่ยม หก ประแจปากตาย
ทำการแกะฟิล์มยืดออกจากตัวสายพาน ทำการพลิกกลับด้านสายพาน นำประแจปากตายมาคลายน็อตตัวเมียทั้ง เจ็ด ตัวออก หรือใช้มือในการหมุนคลายออก หากไม่ได้ล็อกมาให้แน่น ขาตั้งฝั่งขวาจะมีน็อตยึดจำนวน สี่ จุด นำขาตั้งฝั่งขวาประกอบเข้าสายพาน ใช้น็อตตัวเมียไขเข้าไปก่อน
ขาตั้งฝั่งซ้ายมีน็อตยึดจำนวน สาม จุด ขาตั้งฝั่งซ้ายจะมีน็อตยึดบริเวณ Speed Controller ไขน็อตออกก่อน จากนั้นประกอบขาตั้งเข้าสายพาน ใช้น็อตตัวเมียไขเข้าไป และใช้ประแจปากตายไขเพื่อล็อกให้แน่นทั้งสองฝั่งอีกครั้งไกด์ประคองแพ็กเกจจะทำการติดตั้งด้านหลัง นำไกด์ประคองเสียบเข้าตัวจับยึด
นำปลอกกันกระแทกมาปิด โดยใช้ค้อนในการช่วย เพื่อป้องกันการบาดมือจากปลายแกนทั้งสองฝั่ง หันสายพานกลับมาด้านหน้า ประกอบสายพานเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ นำน็อตหัวจมไขเพื่อล็อกสายพานบริเวณ Speed Controller และขาตั้งให้แน่น
ปลั๊กไฟ เอ ซี Power นำสายไฟเสียบเข้าตัวสายพานบริเวณมอเตอร์ และเสียบอีกฝั่งเข้าเต้ารับหรือปลั๊กพ่วง ข้อควรระวัง ควรเลือกใช้ปลั๊กพ่วงที่มีสายดินหรือ ground เพื่อป้องกันไฟดูดและลดความเสี่ยงจากไฟฟ้าสถิต หากเสียบเข้ากับเต้ารับโดยตรงจะปลอดภัยที่สุด และต้องมีสายดินหรือ ground ลดความเสี่ยงจากการเชื่อมต่อหลายจุด และให้ไฟฟ้าที่เสถียรกว่า เมื่อเสียบปลั๊กแล้ว ตรง power จะมีไฟขึ้นแสดงสถานะพร้อมใช้งาน สามารถเปิดสายพาน ปรับความเร็วของสายพานได้ตามต้องการ